ให้ฟังเสียงตำเสียงขวดครกกันแบบจวดจ้าดฟาดบึ้มจ้ะพี่น้องนี้สิอุ่นกับข้าวเก่าปันพี่ปันน้องเบิ่งจ้ะพี่น้อง
มื้อ
ไอ้ชัยเหวงลาวผ่านไปร้านน้องชายลาวเนาะค่ะ ที่เพิ่นขายไก่ทอดอยู่แถวบางกะปินั่นแหละหญิง คำว่าพี่น้องเนาะ ญาติพี่น้องผ่านไปผ่านมาไปแวะหากันหั้นนะ เพิ่นก็เอาแนวกินมาฝากมาต้อน เบิ่งโลดหญิง แนวกินที่เพิ่นให้มาแต่ละอย่าง กินได้จักเท่าใดคาบพู้นจ้ะ รอดตายไปอีกมื้อหนึ่งเนาะหญิง พอประทังชีวิตให้ฮอดสิ้นเดือน <laughs> แนวกินตอนที่ไปร้านเพิ่น ตอนที่เพิ่นให้มาน่ะ มันบ่แม่นแนวกินเก่าหรือว่าแนวกินค้างคืนเด้หญิง เป็นกับข้าวใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ ที่เพิ่นทอดจากเตาที่เพิ่นขายแต่ละมื้อนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าเอามาไว้นำซุมฉัน ซุมฉันกินบ่ทันเนาะจ้ะ ก็เลยแบ่งกินหลายคาบนะคะ มื้อนี้ฉันก็เลยสิเอาออกมาจากตู้เย็นมาทอดเนาะจ้ะหญิง มาทอดเพิ่มให้มันร้อนหั้นนะ เพราะว่าเฮาเอาแช่ตู้เย็นไว้มันกินบ่ทันจ้ะ ขอบคุณน้องชายกับน้องสาวหลายๆ เด้อจ้ะ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ฝากไปอุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อจ้ะ ร้านแก้วตาไก่ทอดร้อยล้านนะคะพี่น้อง ฝากไปอุดหนุนแหน่ บอกว่ามาจากเพจไอ้ชัยเหวงก็ได้จ้ะทุกคน กินนัวครัวบ้านๆ เพิ่นฮู้อยู่ อยู่แถวแฮปปี้แลนด์สาย 2 บางกะปิเนาะจ้ะ ทอดปลาทอดหยังแล้วๆ นะคะ ก็สิตำบักหุ่งจ้ะมื้อนี้ คือเก่าคือเดิมจ้ะ ปลาร้าก็สิใส่เป็นปลาร้าคูโนงสูตรเก่าสูตรเดิมเนาะจ้ะหญิง กินยี่ห้อนี้แม่ เพราะว่ามันเข้มข้น มันแซ่บ แล้วก็อีกอย่างบ่เหม็นแฮง แล้วก็บ่เค็มจ้ะหญิง เวลาฉันตำบักหุ่งนะคะ เส้นมันสิยวบๆ ลงไปแล้วตำบักหุ่งเฮามันสิได้น้ำหลายๆ เพราะว่าปลาแดกเฮาใส่หลายได้หั้นนะจ้ะหญิง มันบ่เค็ม มันนัวเนาะจ้ะ ใส่มะเขือเทศ มะกอก ตำร่อนๆ ธรรมดาเลยมื้อนี้หญิง หอยเชอรี่ก็บ่มีใส่นะคะ กินเครื่องเท่าที่มี เก็บแนวกินเก่าแนวกินเดิมในตู้เย็นมากินประทังชีวิตไปให้มีชีวิตรอดแต่ละวันนี่แหละหญิง <laughs> มาจ้ะทุกคน มากินตำบักหุ่งจวดๆ นำกัน ไอ้ชัยเหวงสั่งเผ็ดๆ อีกแล้วหญิง มื้อนี้โพดโพ ตำออกมาแล้วก็สิได้หน้าตาประมาณนี้เนาะจ้ะ กับข้าวมื้อนี้มีหยังแหน่วะติ มีป่นปลาทู แล้วก็มีผัดพริกแกงเหลือแต่มื้อวานนี้ แล้วก็มีพวกทอดไส้กรอก ไส้กรอกนี่หญิงเปิ้นให้มา แล้วก็มีไก่ทอด มีปลาส้มทอดนะคะหญิง เอามาแต่ร้านน้องชายหั้นแหละจ้ะหญิง ฉันก็เลยหุงข้าวหม้อหนึ่ง ไอ้ชัยเหวง อู้ย ถืกใจหลายมื้อนี้ โซยเอา โซยเอานะคะทุกคน ผู้ใดสนใจอยากสั่งซื้อปลาร้าก็สามารถทักไปที่เพจน้ำปลาร้าได้โดยตรงเลยเด้อจ้า เพจเราไม่ได้ขายเด้อทุกคนเด้อ ไปสั่งซื้อที่เพจเพิ่นโดยตรงได้เลยนะคะ ไส้กรอกดงบั้งไฟหญิงเปิ้นเอามาให้หญิง พ่อนางส่งมาแต่บ้านนางก็เลยแบ่งมาให้กิน แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง ตำบักหุ่งมื้อนี้ก็จวดจ้าดอีก มีหนังไก่ทอด มีไส้ทอด มีอีหยังหลายอย่างเด้หญิง น้องเอาให้โพดโพยังว่า ก็เลยกินคาบเดียวบ่หมด ก็เลยได้แช่ตู้เย็นไว้ เอามาอุ่นกินคาบใหม่นี่แหละค่ะพี่น้อง เบิ่งโลด แวะไปหาแต่ละเทื่อก็ได้ ลางเทื่อไอ้ชัยเหวงไปแล้วก็บ่ได้แวะไปหาเด้หญิง ขอบเกรงใจเขาหอบหามแนวกินให้แบบนี้แหละค่ะพี่น้อง แนวอ้ายน้องเนาะจ้ะ ย้านแต่กันบ่ได้อยากได้กิน มาเด้อทุกคน มากินตำบักหุ่งกับข้าวเจ้านำกันแซ่บๆ จ้ามื้อนี้ มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละหญิง กิจวัตรประจำวันแต่ละมื้อต้องมารายงานตัวให้เอฟซีเบิ่งเนาะค่ะ บ่กินส้มก็กินตำ บ่กินตำก็กินยำ มีอยู่ส่ำนี้แหละหญิง กินแบบใดฉันก็ถ่ายทอดลงแบบนั้นเนาะจ้ะ มื้อนี้ไปแล้วจ้ะทุกคน มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละ ไปแล้วไปแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจน้อยๆ เพจนี้ของเฮาแน่ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ